สวัสดีครับทุกคนพบกับผมในช่อง Nine Gorn Channel นะครับ Nine Gorn Channel สำหรับวันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่ารถยางแตกประกันเคลมหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบนะครับรถยางแตกสามารถเป็นได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเหยียบตะปูเหยียบน็อตเหยียบแท่งเหล็กเหยียบแก้วตกหลุมชนเสาชนฟุตบาทรถชนรถแล้วยางแตกบรรทุกน้ำหนักแล้วยางแตกหรือขับไปอยู่ดีๆรถยางแตกโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นจะมีทั้งแบบที่ประกันคุ้มครองและประกันไม่คุ้มครองนะครับโดยการคุ้มครองยางแตกนั้นจะมีหลักการอยู่ที่ว่าประกันจะคุ้มครองยางก็ต่อเมื่อเมื่อเกิดเหตุยางแตกแล้วจะต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นมีความเสียหายเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันด้วยเช่นการขับรถเหยียบตะปูซึ่งทำให้ยางแตกใช่ไหมครับความเสียหายนั้นได้ส่งผลไปยังล้อแม็กทำให้ล้อแม็กเสียหายล้อแม็กทะลุแบบนี้ประกันถึงจะคุ้มครองนะครับแต่ว่าถ้าขับรถไปแล้วเหยียบตะปูแล้วมีเพียงแค่ยางแตกเท่านั้นแบบนี้ประกันไม่คุ้มครองนะครับต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นเสียหายร่วมด้วยนะครับและอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะพบบ่อยก็คือขับรถตกหลุมนะครับทำให้ยางแตกทำให้ล้อแม็กดุ้งล้อแม็กงอแบบนี้ประกันคุ้มครองนะครับแต่ถ้าขับรถตกหลุมแล้วยางแตกเฉยๆยางแตกอย่างเดียวล้อแม็กไม่เป็นอะไรแบบนี้ประกันไม่คุ้มครองยางนะครับผมซึ่งหลักการก็คือว่าถ้าขับไปอยู่ดีๆแล้วยางแตกแล้วไม่มีอุปกรณ์อื่นใดเสียหายนอกจากยางแบบนี้นะครับประกันจะปฏิเสธการคุ้มครองเพราะประกันจะมองว่ามันเกิดจากการเสื่อมสภาพของยางเองครับแล้วก็อย่างเช่นการใช้งานในการบรรทุกน้ำหนักเกินแล้วยางแตกแบบนี้ประกันก็ไม่คุ้มครองนะครับเพราะว่าใช้งานเกินกำลังของตัวรถประกันที่ให้การคุ้มครองยางก็คือประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ยจะคุ้มครองครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งตัวรถเลยนะครับจะมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณีก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีคู่กรณีอย่างเช่นยางแตกนะครับก็จะต้องมีอุปกรณ์อื่นเสียหายร่วมด้วยอุปกรณ์อะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเองก็ตามนะสเกิร์ตขอบประตูขอบโครงหรืออะไรก็ได้ที่บ่งบอกได้ว่ามันเกิดความเสียหายพร้อมกันในเวลาเดียวกันแบบนี้ประกันก็จะให้ความคุ้มครองนะครับแล้วการคุ้มครองยางนะครับโดยหลักการแล้วก็คือจะคุ้มครองเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคายางเท่านั้นนะครับเพราะว่ายางเนี่ยเวลาเราซื้อมาจากร้านขายยางนะครับหรือซื้อมาจากที่ไหนก็ตามนะครับยางเนี่ยมันมีวันผลิตนะมันก็มีวันหมดอายุนะครับมันมีการเสื่อมเราเอามาใช้งานมันสัมผัสกับถนนเพราะฉะนั้นความเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับถึงแม้เราจะจอดรถเฉยๆยางมันก็รองรับน้ำหนักของตัวรถมันก็ทำให้ยางเนี่ยเสื่อมไปทุกวินาทีอุปกรณ์อื่นเนี่ยมันมีความเสื่อมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เท่ากับยางเพราะยางนะครับมันสัมผัสกับถนนโดยตรงอย่างบางบริษัทที่ลูกค้านะครับมีการซื้อยางมาเป็นยางใหม่ๆเพิ่งออกมาใหม่ๆเนี่ยบางบริษัทประกันนะครับเขาอาจจะให้ความคุ้มครองค่ายางอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับยางใหม่ในบางบริษัทนะครับแต่โดยทั่วไปนะครับประกันจะให้ความคุ้มครองอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง Nine Gorn ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะครับหวังว่าทุกๆท่านนะครับน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับจากหัวข้อในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ